อ่ะผมก็ตามน้องๆมาลัดเลาะมาเรื่อยนะเป็นเส้นทางใหม่ผมไม่เคยมาเลยนะผมเพิ่งรู้ว่าจากเมืองอุตรดิตถ์นะมันมีเส้นทางที่โคตรใกล้อยู่อ่ะ จากเมืองอุตรดิตถ์เข้ามาลับแลอ่ะมันมีเส้นนี้ครับท่านผู้ชมเส้นมาทาง ประกันสังคมนะครับแล้วก็ ทะลุเข้ามา <coughs> ทางเนี้ยมันมาโผล่ลับแล แม่งโผล่กลางเมืองเลยครับ โอ้ดีมากก็เป็นเส้นทางใหม่ทั้งที่ผมเป็นคนอุตรดิตถ์ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเนาะว่าไอ้เส้นทางเนี้ยมันเป็นทางลัดว่ะ ขนาดมันเป็นทางลัดนะครับมาโผล่ ตรงสามแยกกลางเมืองเลยว่ะ แจ่มเลยนะเนี่ยลับแลนี่นะประตูเมืองลับแลเห็นไหมไอ้น้องนั่นไปนู่นละ คือผมมาเจอน้องๆเขาโดยบังเอิญนะครับตรงทุ่งนานะครับแล้วน้องๆก็เล่นน้ำกัน ผมก็เลยถ่ายน้องสักพักน้องบอกไม่สะใจเลยเพ่เดี๋ยวผมไปฝายหลวงพี่ไปไหมผมก็เลยเอ้าไปก็ไปวะ ก็ตามน้องมานะครับเข้าฝายหลวง จะไปฝายหลวงอะนะไม่ได้ไปเป็น10 ปีอะ น้องๆก็อยู่ข้างหน้าผมนั่น ผมก็จะ ขี่ตามไปเรื่อยนะครับ โดนรถอีแตนวางสนุก เฮ้ยสาวน่ารักมากเลยนะ <laughs> เฮ้ย ก็ นี่มีคุณยายปั่นจักรยาน ในร้านลับแลนะครับโอ้บรรยากาศโคตรดีอ่ะ นะฮะถ้าไม่ได้มาลับแลก็ นานอยู่เหมือนกันเนาะ วันนี้ได้มีโอกาสมากับน้องๆที่สำคัญอุปสรรคของเราตอนนี้คือฝนตกไอ้เช็ดเข้ฝนตกปล่อยๆนะครับ ผมเห็นน้องๆแล้วผมก็นึกถึงอดีตผมนะครับตอนที่ผมอายุเท่าน้องๆเนี่ยวัยรุ่นนะเนาะก็ประมาณม.2 ม.3 นะครับรวมไปถึงปวชเนี่ยผมก็มาขี่มอเตอร์ไซค์เล่นแบบนี้แหละครับแล้วก็ไปสถานที่ที่มัน ธรรมชาติที่มันจะสนุกอ่ะเช่นน้ำตก เช่นแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะไปเล่นน้ำกันส่วนใหญ่เนาะ สำหรับ วัยรุ่น คนอดีตอย่างผมนะครับในสมัยก่อนนะซึ่งสมัยนี้มันก็ไม่ต่างจากสมัยก่อนเท่าไหร่นะครับก็คือน้องๆก็พากันไปสถานที่ที่มีน้ำเหมือนกันว่ะ คือเราต้องแยกแยะก่อนนะครับเด็กสมัยนี้นะครับมีสองแบบนะครับคือเด็กที่ มีความสุขเที่ยวกับเพื่อนในเชิงธรรมชาตินะครับกับเด็กวัยรุ่นที่แบบสังคมออนไลน์นะที่อยู่ในโลกออนไลน์อยู่ในโลกของเกมอยู่ในโลกของโซเชียลนะ ซึ่งมันก็มีสองแบบเนาะซึ่งน้องๆพวกนี้น่าจะอยู่ในโลกธรรมชาติแล้วครับ นะ เอาพาผมไปเที่ยวนะวันนี้ ผมก็ตามน้องๆมานะครับ นี่ร้านเด็ดร้านเด็ดร้านนี้เขาดังอยู่นะเนี่ย อ่ะ ทางไปก็สุดยอดเลยนะน้องๆก็ดูคึกคืนกันดีนะครับ ก็วัยประมาณนี้แหละครับม.3 ม.2 แล้วก็ปวชนะครับ ซึ่งก็มีความคึกคะนองในตัวอยู่แล้ว เนาะแต่ก็ดูใสๆน่ารักกันดีนะครับโอ้ดูธรรมชาติแล้ว ที่น้องๆพามาไหม ดูธรรมชาติท่านผู้ชมที่ลับแลนะ สวยมากเลยนะ เอาละเดี๋ยวไปดูเนาะน้องๆจะพาไปฝายหลวง ซึ่งผมไม่ได้ไปฝายหลวงมาก็โอ้โห หลายสิบปีแล้วล่ะเนาะตอนนั้นก็เป็นวัยรุ่นไปอยู่นะครับพออายุมากขึ้นก็ไม่ได้ไปนะครับฝายหลวง ซึ่งวันนี้เนี่ยน้องๆทั้ง7คนเนาะจะพาผมไปเที่ยวฝายหลวงนะครับ เนี่ย ไม่รู้ชื่ออะไรกันบ้างอะเนาะผมก็ตามมา ตามไปดูนะครับ อ๋อท่อลั่นไปนิดนึงนะสำหรับน้องๆ เดี๋ยวตามไปครับ โอเคท่านผู้ชมผมก็ขี่รถตามน้องมาเรื่อยๆเนาะเป้าหมายคือฝายหลวงนะครับซึ่งบรรยากาศรอบข้างก็เต็มไปด้วย ชาวลับแลเนาะที่ปลูกบ้านกันแบบว่า ชนบทชานเมืองสวยๆนะครับบ้านไม้2ชั้น โอ้โหสวยครับนี่ต้นลั่นทมนะสวยๆเลย ก็บรรยากาศดีนะครับข้างหน้าเป็นภูเขานะครับมีละอองน้ำฝนมีหมอก มีครบ ในตัวเมืองอุตรดิตถ์เลยนะ นี่ก็คืออำเภอลับแลนะครับ เดี๋ยวไปดูครับน้องๆใกล้จะถึงแล้วมั้งเนี่ย บรรยากาศดีเป็นบ้าเลยนะครับ ไอ้น้องเสื้อดำจะโดดแล้วนะครับโดดแล้ว <laughs> ตรงนั้นมัน ไม่ลึกเท่าไหร่ครับโดดได้เลยนะครับ โอเคท่านผู้ชม เราก็ใกล้เข้าสู่ฝายหลวงเต็มที่แล้วนะผมจำได้ว่าจะมีต้นไม้สูงๆนะครับก็น่าจะเป็นแถวนี้แหละที่ต้นไม้สูงๆนะครับ บรรยากาศตอนนี้ฝนก็ตกปล่อยๆแล้วนะครับ ต้นอะไรไม่รู้อะแต่สูงมากอะ ต้นไม้ขนาดใหญ่สองข้างเลยนะครับ เอาละน่าจะใกล้ถึงเต็มที่แล้วโหต้นไม้สูงเบ้อเริ่มเลยนะครับ อ๋อเราเข้ามาทางด้านหลัง นี่ไงฝายหลวงท่านผู้ชม ฝายหลวงครับถึงแล้วฮะตรงนี้ก็เป็น ที่สักการะบูชาของอนุสาวรีย์เจ้าฟ้า ฮามกุมารนะครับอ่านผิดอ่านถูกขอโทษนะครับ เอาถึงแล้วฝายหลวงท่านผู้ชม นี่ไง โอ้ โหน้ำเต็มว่ะท่านผู้ชม เอาละน้องๆก็คงจะสนุกนะผมก็นึกถึงอดีตจริงๆเนาะสมัยผมเป็นวัยรุ่นนะผมก็เนี่ยเอารถมาแบบนี้แหละครับมากับน้องๆว้าบรรยากาศโคตรดีนะท่านผู้ชม ฝายหลวงฝายหลวง รถจอดก่อน มันรถกูรู้สึกแปลกๆว่ะ อ่ะเราก็มาถึงฝายหลวงแล้วท่านผู้ชม โอ้โห ก็ใช้ระยะเวลาไม่นานเนาะประมาณสัก20 นาทีได้นะครับในการขี่รถมาเนาะ ก็พบกับฝายหลวงแล้วนะครับ โอ้โห สวยเหมือนเดิมเนาะแต่เมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม แต่สมัยนี้ก็ปรับปรุงใหม่ให้มันดูดีนะฮะให้มันน่ามาเล่นมากขึ้นนะครับ น้องๆก็ พร้อมที่จะลุยแล้วนะทุกคนก็ตื่นตาตื่นใจดีใจนะที่ได้มาถึงสถานที่ ว่าแต่ว่าฝนตกผมเอาหมวกมาก่อนเดี๋ยวหัวเปียก ใส่หมวกแป๊บนึง ฝนตกปล่อยๆครับผมก็เป็นหวัดอยู่แล้ว โอ้นึกถึงอดีตเลยผมก็นี่แหละขี่รถประมาณนี้แหละครับรถ สมัยก่อน Honda Dream Wave Akira อะไรว่า Honda Nova เนาะ มาปัจจุบันก็ยังเป็น Honda ยังเวฟอะไรอยู่นะแต่ก็เปลี่ยนตามยุคตามสมัยนะครับ อ้าว ไหลไปนู่นแล้วครับรองเท้าแม่งหายไปข้าง นี่ครับฝายหลวงนะ <coughs> ก็ ถูกใจน้องๆแล้วนะครับที่ ได้มาเที่ยวนะวันหยุดไงนะเด็กๆอ่ะ แต่ที่ผมบอกนะครับมันมี2กลุ่มนะ กลุ่มที่ ยึดติดกับโซเชียลครับกับ กลุ่มที่ชอบในธรรมชาติเนาะ น้องๆพวกนี้โชคดีว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น <laughs> ใจเย็น <laughs> ไปแล้วหนึ่งนะ มันเป็นตะไคร่ไงท่านผู้ชม ก็จะลื่นนะครับ ก็จะลื่น ก็ต้องระวังหน่อยนะ ก็นึกถึงอดีตจริงๆว่ะ ผมก็ชอบเล่นอย่างนี้นะตอนนั้นผมก็อายุประมาณสัก14 15 16ประมาณนี้แหละเนาะก็อยู่ประมาณม.2 ม.3ครับแล้วก็ปั่นจักรยานมานะจากในเมืองมาเนี่ยโอ้โหอย่างไกลนะท่านผู้ชม มาเล่น ฝายหลวงครับ ก็สนุกนะครับท่านผู้ชม เฮฮา มีความสุขกับธรรมชาตินะสายฝนโปรยปลายนะครับวันนี้ น้องๆก็มาเล่นกัน ส่วนน้องๆที่โตไปหน่อยนึงก็ประมาณสักปวช.1อย่างสองคนนั้นก็อยู่ประมาณปวช.นะดูจากทรงผมแล้วเนาะผมยาวหน่อย ก็ยังมีความเขินอายขึ้นมาแล้วเนาะเพราะว่าโตแล้ว <laughs> เพราะว่าโตแล้วเนาะไม่มีความเขินอายครับ ส่วนน้องๆพวกนี้ก็ยังเด็กอยู่ไงเนาะก็มีม.1มีป.6 คนหนึ่งนะเห็นไหมม.1 ม.2 ม.3นะครับ อีตอนลงก็สนุกอ่ะอีตอนขึ้นไม่รู้จะขึ้นยังไงวะเนาะ จะขึ้นได้ไงมันตะไคร่นะครับก็ต้องมาขึ้นด้านข้าง มาขึ้นด้านข้างนู่นครับ ขึ้นด้านข้าง ขึ้นด้านข้างนะครับ แล้วก็ มาโรยตัวตรงนี้ ไอ้เหี้ยนึกถึงวันวานจริงว่ะ <laughs> คือตอนนี้เพื่อนฝูงก็หนีหายตายจากไปหมดแล้วผมนะเหลือผมแล้วก็ที่เหลือก็ไปมีครอบครัวบ้างเสียชีวิตบ้างอะไรบ้างเนาะ ตอนนี้ผมก็ เข้าสู่วัยกลางคนเต็มที่เนาะ40 กว่าแล้ว ซึ่งก็มาดูอดีตตัวเองครับท่านผู้ชม เออว่ะบรรยากาศดีแล้วก็โชคดีเนาะที่มาเจอน้องๆกลางทางนะครับ ก็ได้กลับมารื้อฟื้นอดีตเก่าๆไว้ ก็ happy ดีเนาะเห็นน้องๆมีความสุขก็เออว่ะ เป็นบรรยากาศที่ดีเนาะ ฝนตกปล่อยๆนะครับ น้องก็เนี่ยแหละอย่างที่บอกนะฮะรวมๆกันมาไม่ห่างกันมากนักครับห่างกันไม่เกิน 3-4 ปี คนที่โตเป็นหนุ่มหน่อยก็จะมีความเขินอายหน่อยนะส่วนคนที่ยังเป็นเด็กอยู่ก็ มีความสนุกไม่สนใจอะไรนะครับ <laughs> แล้วท่านผู้ชมล่ะสมัยเด็กๆไปทำอะไรกันบ้างนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นน้ำลึกนะใต้สะพานนะครับจะเป็นน้ำลึกนะครับ ไม่ตื้นนะลึกนะครับผมเคยไปก็ แต่ปัจจุบันไม่รู้ก็ทำตื้นยังนะแต่เมื่อก่อนมันลึกนะท่วมหัวเหมือนกันนะ ท่วมหัวอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> ใครเก่งหน่อยก็จะยืนลงนะครับ ไอ้น้องเสื้อดำจะโดดแล้วนะโดดแล้ว <laughs>
โอ้ยเหี้ยเหยียบนิ้วกู
ตรงนั้นมัน ไม่ลึกเท่าไหร่ครับโดดได้เลยนะครับ <laughs> ยืนไหลลงไปเลยนะ ส่วนมากก็จะนอนหรือ นั่งไปเลยนะครับพุ่งไปเลยนะ ก็สนุกดีอะเนาะเห็นน้องๆเล่นแล้วก็ happy ว่ะ กูเลยอยากจะลงไปด้วยแล้วเกิน <laughs> จะไม่ไหวเปียกว่ะ เฮ้ยมันมา7 คนไม่ใช่เหรอวะมันหายไปไหนคนหนึ่งวะ เอาครบแล้วนี่หว่า7 คนนะ
เนี่ยนนท์ทำเงี้ยนนท์
โอ้โหโดดลงสะพานเลยนะครับ ถ่ายทันเปล่าวะเมื่อกี้ ต้นไม้ก็สวยมากเลยเนาะคลุมไปหมดเลยนะครับ โอ้ยมีมอสด้วยนะมีพืชแบบมอสมีพืชแบบ สวยอะนะมันชื้นนะครับ happy ดีเนาะ อยู่กับผมที่ฝายหลวงนะครับ มากับน้องๆนั่นแหละ ก็บรรยากาศโคตรดีเนาะให้โดดจากสะพานลงไปได้เลยนะเนี่ยน้ำ นะโดดลงไปตรงนี้ก็บ่ม แล้วจะไปไหลสไลเดอร์ฝายหลวงตรงนั้นนะครับ
จะว่าไม่ไป
ไหลไปนู่นเลยนะครับ
ตรงนี้อย่าไปหาโดดเรื่องเก็บ
ก็มีความสุขมาก กับการที่ได้ตามน้องๆมาเล่นน้ำนะครับ นึกถึงวันวานจริงๆนะนึกถึงเพื่อนหลายๆคนนะที่เสียชีวิตจากไป หรือหลายๆคนที่ไปอยู่ห่างไกลอุตรดิตถ์แล้วนะครับ สมัยก่อนผมก็มีแก๊งกับน้องๆเขานี่แหละเนาะประมาณอยู่สัก 6-7 คนเท่าๆกันเนี่ยแหละครับ แล้วก็ วันหยุดก็หาจักรยานขี่รถเล่นนะครับไปทั่วเลยที่ไหนมีแม่น้ำ ที่ไหนมีน้ำตก หรือมี คลองชลประทานรวมไปถึงฝายแบบนี้ผมก็ไปนะครับในตอนนั้นก็อายุ ก็เท่าน้องนี่แหละนะ13 14นะ15อยู่ประมาณสักม.2 ม.3 ปวช.1นะก็ ประมาณนี้พอขึ้นปวช.2 3ก็เริ่มเป็นหนุ่มแล้วครับก็เริ่มอายแล้วก็เริ่มที่จะไม่ไปแล้ว นะครับ <laughs> สาวลับแล แล้วก็นึกถึงวันเก่าๆเนาะโอ้ยคิดถึงเพื่อนว่ะ ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และไม่มีชีวิตอยู่นะครับ คิดถึงเลยนะ โชคดีจังวันนี้ที่ได้มาเจอน้องๆนะครับ ก็สนุกมากเลยทีเดียวเนาะท่านผู้ชมก็มาได้นะสำหรับที่ ฝายหลวงแห่งนี้นะครับ หลายๆคนคงจะมี ความหลังกับที่นี่บ้างเนาะ คนอุตรดิตถ์น่าจะมาเนาะ น่าจะคงเคยมีใครมาบ้างเลยนะที่ฝายหลวงแห่งนี้นะ สวยเชียวสวยมากเลยนะ พอเล่นนานๆเข้าน้องๆก็จะเบื่อไปเองนะก็จะรู้สึกหิวข้าว ก็จะรู้สึกแบบ <coughs> หาอะไรกินกันดีกว่าก็มีร้านค้าอยู่ใกล้นี่ บรรยากาศดีอะครับโยม เราก็ถ่ายน้องเก็บไว้เนาะ เผื่อน้องๆเขากลับเข้ามาดูใน ช่องวิดีโอผมเมื่อเขาอายุเท่าผมสัก40เขาคงจะจำได้ว่าเฮ้ยสมัยก่อน กูกับเพื่อนมีความสุขที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งผมก็มีความคิดแบบเขาในตอนนี้นะไอ้น้องเสื้อดำจะโดดแล้วนะโดดแล้ว <laughs>
โอ้ยเหี้ยเหยียบนิ้วกู
ตรงนั้นมัน ไม่ลึกเท่าไหร่ครับ เราต้องจำความลึกของน้ำด้วยนะครับถ้าเราจะมาเล่นน้ำที่นี่นะ เราต้องจำได้ว่าตรงไหนมีหินที่มัน ขรุขระไหลแล้วจะเจ็บอะไรเงี้ยนะ โอเคนะผู้ชมเนาะก็ วันนี้ก็มีความสุขมากเลยนะครับ ที่ได้มาอยู่กับน้องๆ ไม่รู้จักกันเลยนะ เจอกันกลางทุ่งอย่างที่ผมบอกนะครับแล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสตามน้องๆมา ในสถานที่ที่น้องๆชอบ ซึ่งก็ตรงกับผมในอดีตเป๊ะเลยนะ <laughs> เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ที่น้องๆขี่กันมา โอเคครับ ผมก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับ กับฝายหลวงนะฮะ สวยมากเลยทีเดียว บายครับ